สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินข้าวกับนี่เลย แกงไข่ค่ะ เพิ่งแกงใหม่ๆเลยร้อนๆเลยค่ะ กินกับรากหอมชู ผักเสี้ยนดอง มะเขือค่ะ แล้วก็มีซุปน้ำเต้าลูกเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผักกุ่มดองค่ะนี่เลย ใครอยากกินก็เดี๋ยวมินแปะพิกัดไว้ให้นะคะ ผักกุ่มดองอันนี้ส่วนใหญ่มินไม่ค่อยได้กินนะ ผักกุ่มอันนี้น่าจะเป็นผักกุ่มบกหรือเปล่า เพราะปกติมินจะกินผักกุ่มน้ำไงที่มันอยู่ตามห้วยตามอะไรเงี้ย อันนี้จะเป็นผักกุ่มแบบใบมันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าเรียกผักกุ่มเหมือนกัน อืม มินก็ไม่รู้ว่าผักกุ่มชนิดไหนนะ นี่เลย จะเป็นใบแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่เคยกินนะ เคยกินอยู่แต่ว่าไม่ค่อยได้กินค่ะ มันไม่ค่อยมี อ่อนๆเลย <coughs> ก่อนกินข้าวก็ ซดน้ำ นี่เลย ซุปเต้าเอน้ำเต้าค่ะ อร่อย แซ่บ ไข่นี้สองฟองครึ่งนะคะ กินแบบเยอะนะเนี่ย อันนี้มินคลุกมาเรียบร้อยแล้ว มีคนบอกว่าแกงไข่รสชาติเหมือนไข่ลูกเขยมันไม่เหมือนเลย ไม่มีความเหมือนเลยแม้แต่นิดเดียวนะ มันก็เหมือนแกงไข่แล้วก็อธิบายไม่ถูกอ่ะ อืม บางคนไปทำตามอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนแกงไข่แน่นอนค่ะ ไม่มีน้ำตาลเลยอ่ะ อืม อืม ผักกุ่มอร่อยอ่อน ผักเสี้ยน รากหอมชูรอบนี้ได้มาแบบรากไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะ แต่ว่าลำต้นอวบค่ะ มิ้นชอบกินลำต้นเขาอร่อย คล้ายๆ ต้นขึ้นช่ายบวกต้นกระเทียมด้วยป่ะรสชาติอะ คนฟันไม่ดีก็อาจจะเคี้ยวได้ไม่เท่ามีนนะ มีนี่เคี้ยวอะไรก็กรอบหมดอะ มีคนบอกว่าช่วงนี้ไม่เห็นกินลูกเนียงเลย ช่วงนี้ลูกเนียงแก่มินก็เลยไม่ซื้อมากินนะคะ ไม่ชอบกินลูกเนียงแก่เลยอะ อืม อร่อยมากแกงไข่ ไม่เหมือนไข่ลูกเขยเลยนะคะ ไม่เหมือนแม้แต่นิดเดียวค่ะ ใครบอกเหมือนนี่ไม่งงเลยนะ ซุป ซุปน้ำเต้าหวานค่ะ ผักดองนะคะ มินได้มามินแช่ตู้เย็นไว้ แต่ก็คือเปรี้ยวแบบกำลังพอดีเลยค่ะ ถ้าเราเอาไว้ข้างนอกมันจะเปรี้ยวเกิน ผักเสี้ยนก็อร่อย อ่อนนะ รากหอมชุนมินชอบลำต้นมากเลย เห็นไหมออกอ่อนๆเลย กลิ่นมันจะไม่แรงเท่าต้นหอมนะคะ อ่อนมาก แกงไข่นี่มันใส่เครื่องเยอะนิดนึง ใส่ผงมาซาลา ใส่พริกไทย ใส่ ใส่ผง โอ้ หลายอย่าง แต่ว่าพริกแกงอันนี้มิ้นเคยทำวิธีทำไว้ให้ดูแล้วนะ แต่ว่ามันอยู่ไหนก็ไม่รู้มันอยู่ไกลอะ ลงคลิปไว้นานหรอก ช่วงนี้มินอาจจะตอบคอมเมนต์ช้านิดนึงนะ เพราะว่า เสียงมินไม่ค่อยมีค่ะ เพราะมินบางทีมินตอบมินใช้พูดเอาไง อาจจะตอบช้านิดนึงอะไรเงี้ย ใน YouTube นะมินอาจจะตอบช้านิดนึงค่ะ แต่ว่าพยายามตอบทุกคอมเมนต์นะ พยายาม ถ้าคอมเมนต์ไม่ถูกปิดกั้นอะ บางทีคอมเมนต์ถูกปิดกั้นก็มีนะ เออไม่จะถามนะทุกคน ป้าคนเนี้ย ป้าคนเนี้ยไม่รู้เขาเป็นอะไรของเขากับมิ้นเนี่ย คนเนี้ย ทุกคนดูให้มิ้นหน่อยนะ งงมาก คือแบบเขาเกลียดมิ้นมากเลยนะ คือดูจากคำพูดอะไรเงี้ยเขาว่ามิ้นทั้งสตอทั้ง ไม่ชอบเลยเวลาบุคลิกของมิ้นเวลามิ้นพูด อืมอะไรอย่างเงี้ย ก็คือแบบ แต่คือเขาดูมิ้นทุกคลิปนะ เนี่ยค่ะ ป้าคนเนี้ยค่ะ เขาอยู่สุพรรณ คือมิ้นไปสืบชื่อเขามาละ ไปสืบมาเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คือรู้หมดว่าเขาอยู่สุพรรณอะไรอย่างเงี้ยทำงานที่ไหนรู้หมดเลยนะ แต่ว่าเวลามิ้นตอบกลับคอมเมนต์ของเขาอะอารมณ์เหมือนแบบคนที่เราตอบกลับแล้วดูไม่เป็นอะ เขาจะอารมณ์ปะเหมือน เขาก็จะถามถามซับๆเหมือนประมาณว่าเขาไม่เห็นคอมเมนต์ที่เราตอบกลับอะค่ะ อืม มิ้นก็เลยมาตอบเป็นคลิปให้นะ ก็อาจจะรบกวนแบบบางคนที่กำลังดูอยู่แล้วกำลังได้อรรถรสนะคะ ก็คือแบบบางทีเราตอบคอมเมนต์ไปเขาดูไม่เป็นไง เออเขาป้าเขาน่าจะอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าบางบางคนเขาก็ดูเป็นไง แต่ว่าอันเนี้ยเขาน่าจะดูไม่เป็น มินก็เลยแบบว่ามาตอบในคลิปนะคะ ว่าป้าถ้าเกิดป้าไม่ชอบมิ้นนะป้าก็ไม่ต้องดูหรอก มิ้นนะเปลี่ยนให้ป้าไม่ได้หรอกนะ คือ ไม่ให้มิ้นกินข้าวกับกะละมังไม่ให้มิ้นกินข้าวกับช้อนให้ อะไรก็ไม่รู้ก็คือให้มิ้นเปลี่ยน มิ้นคงเปลี่ยนให้ป้าไม่ได้นะคะ <laughs> ให้มิ้นเป็นตัวของตัวเองเถอะ อืมมิ้นก็ตอบป้าทุกคอมเมนต์เหมือนกัน แล้วมิ้นก็ไม่เคยบล็อกด้วยมิ้นเป็นคนที่ไม่เคยบล็อกใครนะคะ เพราะว่าบล็อกไปก็ไม่มีประโยชน์ค่ะ คนพวกเนี้ย <laughs> เดี๋ยวก็เขาก็สร้าง account มาด่าเราใหม่ แล้วป้าเขาก็ทำงานที่ราชการด้วยนะ รู้หมดนะเขาทำงานที่ไหน คือแบบ มิ้นสามารถสืบได้ตามอันนี้เลยนะ คือ มิ้นมีเพื่อนที่เขาแบบสามารถสืบชื่อได้อะคือ สืบชื่อแบบเขาเรียกนะลิงก์อันเนี้ยก็คือสืบได้เลยอะไรเงี้ย ขึ้นเลยว่าเขาทำงานอยู่สุพรรณอยู่ใน สถานที่ราชการที่หนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็เห็นรูปเห็นอะไรหมดเลยนะ บางทีด่ายากมาก อยากจะฟ้องอยู่นะไอ้พวกเนี้ยแต่สงสารคงไม่มีเงินจ่ายมีละ เอาเป็นเงินค่ะไม่เอา ไม่เอากระเช้านะคะไม่ชอบกระเช้า ของในกระเช้าไม่อร่อย อยากได้เงินค่ะแล้วก็ไปซื้อกินเอง บางคนก็บอกปล่อยผ่านอะไรเงี้ยบางทีก็อยากจะปล่อยผ่านบางทีเจอเยอะเยอะเยอะเหลือเกิน ฟันคมไหม ฟันมีนี่คมมาก ตอนนี้ยังคมอยู่นะต้องรีบกินค่ะเดี๋ยวพอเราอายุมากขึ้นฟันมันก็เริ่มแบบผุพัง กินผักจนหมดเลย ทุกคน วันนี้ก็ยังบ้านมีก็ยังตอกเสาเข็มไม่เสร็จนะไม่ใช่บ้านมีนะบ้านบ้านแบบว่าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แบบมันสะเทือนไง ใช้เวลาหลายวันนะ น่าจะแบบหยุดไปตอนที่ มันไม่ได้ทำคลิปศุกร์เสาร์อาทิตย์อะ บางคนอ่ะกินรากหอมชูใช่ป่ะ ถ้าอยากได้รากเยอะๆต้นมันก็จะไม่ค่อยได้นะ อันนี้รากน้อยก็จะได้ต้นลำต้นเยอะๆหน่อย ชอบมาก เอาไปทำได้หลายเมนูนะ แต่มิ้นชอบกินสดค่ะ ไข่สองใบครึ่ง รากหอมชูใครอยากกินก็สั่งได้ที่อมรรัตน์แป๋วหรือที่ไกลนะคะ เขามีขายค่ะ ขออภัยบางคนคิดว่าเป็นจะละกะละมังข้าวหมานะคะ กะละมังข้าวหมาสมัยเนี้ยสวยกว่านี้อีกค่ะ มีเป็นสีสีเป็นรูปเป็นรูปต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบ <laughs> ไม่สวยเท่าจานหมานะคะ โดนบ่อยมากเลยไอ้จากกะละมังข้าวหมาเนี่ย <coughs> โอเค วันนี้ก็ พร่ำเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ